วัสดีค่ะ เช้านี้มากินอุหน่อไม้นะคะ อุหน่อไม้มันบอกบ้านเฮาเนาะ อุหน่อไม้ อุหน่อไม้ใส่ยานางจ้าเนี่ย หน่อไม้ที่เคี่ยนเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะนี่ แล้วก็ทำน้ำจิ้ม น้ำพริก พริกสด คั่ว แล้วก็มาโขลกใส่เกลือ ใส่ปลาร้า ใส่ชูรส แล้วก็บีบมะนาวใส่ให้มันมีรสเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ แล้วผักก็มีใบ นี่
ชะอม
ชะอมหรือผักขาบ้านข้อยนี่ละจ้า แล้วก็อันนี้ก็คือผัก
กาดหญ้า
ผักกาดหญ้าบ้านข้อยจ้า เคยกินบ่ผักหนาม ผักกาดหญ้า แล้วก็ผักใบอีเลิศ ใบชะพลู นี่จ้ะ แซ่บนะคะ นี่ผักอร่อยมาก นี่ค่ะ นี่ผักกาดหญ้า ผักกาดหนาม ผักหนามบ้านข้อยฮ้องผักกาดหญ้า ผักกาดหญ้า เอา เป็นเครือๆ อยู่ในป่า อันนี้ใบชะพลู ผักอีเลิศ อันนี้ก็คือชะอม ผักขาบ้านข้อยจ้า คนอีสานฮ้องผักขา ก็น้ำจิ้มรสเปรี้ยว พริกสด แล้วก็หน่อไม้ที่เขาเคี่ยนเป็นฝอยๆ ฝอยๆ เอามาอุใส่กับยานาง ใส่ปลาร้า ใส่เกลือนะคะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ให้มันมีรสหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งไฟให้มันเดือด กินเลย ลุยเลยค่ะ คุณอดิเทพ คุณอดิเทพกำลังจะทานนะคะ วันนี้โนแป้งนะคะ ไม่กินแป้ง ไม่กินข้าว กินแต่ผัก กินอาหารธรรมชาติ กินอาหารป่า กินอาหารป่าบ้านเฮาค่ะ นี่ แล้วก็ห่อใส่นี่เลยค่ะนี่ ห่อใส่ผักอีเลิศ ใส่ใบชะพลู แล้วก็ตักน้ำจิ้มใส่ กินแบบอีสาน อาหารพื้นบ้านแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนอีสานมักกินด้วยค่ะนี่ นี่ค่ะ มีผู้ใดพัก มีผู้ใดเคยกินบ่จ้า อุหน่อนาง ใส่น้ำใบยานางแล้วก็ผัก นี่ผักต่างๆ เนี่ยค่ะ พัน น่ากินนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ